สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้นะคะที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายค่ะที่ Ford พระประแดงนะคะในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ พาพี่ๆมาพบกับเช่นเคยเลยค่ะ Next Gen Wildtrak นั่นเองค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ มันเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยค่ะในตอนนี้เนาะแล้วก็วันนี้ค่ะพามาค่ะ น้องเขาเป็นขับ 2 นะคะ Bi-Turbo ค่ะ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนั่นเองนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้านะคะ สูงสุดอยู่ที่ 210 แรงม้าค่ะ และแรงบิด 500 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายรุ่นนี้จะอยู่ที่ 1,159,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวพามาชมนะคะ วันนี้รอบคันเสริมหล่ออะไรบ้างค่ะ เริ่มจากที่ด้านหน้าเลย สำหรับรุ่นนี้ค่ะกระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าเดิมนะคะ จากโรงงานเลย ตรงคาดกระจังหน้าตัวนี้เป็นสีเทากาไฟนะคะ รวมถึงกับตรงโลโก้เป็นสีเทากาไฟเช่นกันค่ะ แล้วก็มีรังผึ้งนะคะ ระบายความร้อนค่ะ รุ่นนี้นะคะมีตัวกล้องนะคะ 360 องศามาแล้วนะคะสำหรับตัว 1,159,000 บาท แล้วก็ไฟหน้าค่ะเป็น LED ค่ะ Multi Reflector นะคะจากโรงงานพร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูป C Clamp นะคะ ตัวนี้แล้วก็เสริมหล่อค่ะ ความโดดเด่นให้กับไฟหน้าของเราใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปนั่นเอง ตัวครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวกันชนหน้าค่ะ กันชนหน้าเป็นสีเทากาไฟนะคะ รับกันกับตัวกระจังหน้านั่นเอง ไฟตัดหมอกค่ะเป็น LED นะคะ จากโรงงานชายกันชนเป็นสีเงินค่ะ แล้วก็มีห่วงนะคะ ห่วงลากนะคะ ซ้ายและขวาค่ะ แบบนี้เลยสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ มีคู่หน้ามาให้แบบนี้เลย มีตัวระบบเบรกนะคะ อัตโนมัติพร้อมระบบตรวจจับคนเดินด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ไฟหน้าค่ะ ก็เปิดปิดนะคะ อัตโนมัติให้ด้วย มาที่ด้านข้างตัวรถค่ะ คิ้วล้อค่ะ ขนาด 3 นิ้วนะคะ สีดำด้านค่ะ มีมาจากโรงงานนะคะ เพิ่มมิติให้ตัวรถนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้ค่ะ เผื่อพี่ๆท่านใดเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ลูกค้าเลือกใช้แม็กเดิมนะคะ จากโรงงานเป็นสีเทากาไฟ แต่ว่าเปลี่ยนยางค่ะ ยางตัวนี้ค่ะเป็นยางฮันคุกนะคะ ตัวนี้เป็นยาง AT2 นะคะ ความเงียบความนิ่มนะคะ บอกเลยว่า ต้องยกให้เลยนะคะ ซีรีส์ยางวันนี้จะอยู่ที่ 265 นะคะ ตัวนี้แล้วก็ 55 ค่ะ R นะคะ R18 นะคะ พี่ๆท่านใดชอบรูปแบบแบบนี้สามารถ ส่งรูปให้ได้เลยนะคะ แล้วก็โช้คค่ะ เป็นโช้ค monotube นะคะดิสเบรก4ล้อเลย แก้มข้างค่ะ ก็ตัดด้วยสีเทากาไฟพร้อมครีบระบายความร้อน กระจกมองข้างสีเทากาไฟค่ะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ตัวนี้เป็นกล้อง 360 องศานะ และรุ่นนี้มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถให้นะคะ เป็นแสงสีขาว มี blind spot ด้วยนะคะ แล้วก็ ราวหลังคาค่ะ ตัวนี้ราวหลังคามาจากโรงงานเป็นสีเงินนะคะ กันสาดลูกค้าเลือกติดเป็นกันสาดแท้นะคะของทาง Ford ความเข้มของฟิล์มพี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็สำหรับวันนี้ลูกค้าเลือกค่ะ ติดเป็นตัวฟิล์มใสนะคะ เบ้ากันรอยนั่นเอง ตัวนี้นะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดี ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบความเรียบหรูนะคะ แบบนี้ก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ สามารถติดฟิล์มใสได้นะคะ ฟิล์มที่เราติดที่เบ้านะคะ ก็จะเป็นฟิล์มของ Ultimate นะคะ แบบนี้เลย ตัวด้านท้ายกระบะค่ะ sport bar 2ชั้นค่ะ สีเทากาไฟค่ะ ด้านบนด้านข้างค่ะ เป็นสีเงินนะคะ รับกันกับตัวราวหลังคานั่นเอง เพิ่มความโดดเด่นให้ไฟท้ายหน่อยค่ะ ใส่ครอบไฟท้ายค่ะ สีดำด้านเข้าไปนะคะ แล้วก็ตัวฝาท้ายค่ะ เอกลักษณ์ของตัว Next Gen นะคะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการปั๊มค่ะคำว่า Ranger ที่ฝาท้าย มาพร้อมกับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ค่ะ และมีกล้องนะคะ ถอยหลังฝังอยู่ใต้โลโก้ ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ แล้วก็ชายกันชนหลังนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีเทากาไฟ มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ ทั้งหมด 4 จุดด้านหลัง แบบนี้เลย สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านใดนะคะ ชอบรูปแบบการตกแต่งแบบนี้นะคะ หรือถ้ามีรูปแบบที่ดูอยู่แล้ว ก็สามารถส่งรูปแบบการตกแต่งที่พี่ๆดูอยู่นะคะ มาให้เก่งกี้ได้เลย หรือถ้าชอบรูปแบบการตกแต่งแบบนี้สามารถส่งให้เก่งกี้ได้เช่นกันนะคะ ทุกๆรูปแบบการตกแต่ง สามารถนำไปแต่งได้กับรถทุกรุ่นเลยค่ะ อยากปรึกษาสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ทักทายกันเข้ามาได้เลยค่ะ เบอร์โทร ID Line ขึ้นไว้ให้อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปรับชมค่ะ รูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของตัว NextGen Ranger นะคะ ได้ที่ YouTube Channel ค่ะ และทางเพจ Facebook นะคะ โปรโมชั่น ฟอร์ด by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดไปของเก่งกี้ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ หวังว่าจะชอบนะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อยากมีคนดูแลทักหาเก่งกี้นะคะ รอรับใช้พี่ๆทุกท่านเลย วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย